ค่ะมื้อนี้ได้ปลามาอีกแล้วค่ะ จะพาไปเฮ็ดปลาตะเพียนไร้ก้างนะคะ จะมีทั้งตัวน้อยและก็ตัวใหญ่เนาะค่ะเนาะเป็นปลาสดมาจากบ่อนะแม่ค่ะเป็นปลาขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ ค่ะไปเฮ็ดพร้อมๆกันเลยค่ะไป ค่ะมันนะคะปลาสดๆนะแม่ค่ะ มันก็เลยขอดเกล็ดได้ง่าย ค่ะปลาสดๆค่ะ มันก็เลยขอดเกล็ดได้ง่ายเนาะค่ะเนาะ ขอดแล้วเรียบร้อยก็จะไปแช่ไว้ในน้ำแข็งก่อนเนาะค่ะเนาะป้องกันบ่ให้ปลาเขาเนี่ย เน่าไวเนาะค่ะเนาะ ค่ะขอดแล้วเรียบร้อยค่ะเราก็เอามาไว้ในน้ำแข็งค่ะ เพื่อให้ปลาเฮาสดตลอดเวลาเลยเนาะค่ะเนาะ ทำแบบนี้เนาะค่ะสดโด่งๆเลยเนาะค่ะเนาะค่ะให้ครูกุ๊กขอดเกล็ดแล้วก่อนเนาะค่ะเนาะจึงสิไปเอาปลาไปบังค่ะ เสร็จแล้วนะคะเนาะเราก็จะเอาปลามาบังค่ะ ตัด ออกก่อนค่ะถ้าบ่ตัดออกบ่ได้เด้ค่ะ เบิ่งเด้อค่ะวิธีการ ผ่าท้องนะคะค่ะ ผ่าท้องนะคะถ้ามาตรงนี้นะคะมันจะเจอกระดูกจะเจอก้างค่ะ เจอก้างแข็ง เราต้องมาตรงนี้ค่ะริมๆนี่ค่ะ ตรง ริมๆค่ะ เวลาเรายัดเข่าเข้าไปเนาะค่ะมันก็จะได้งามเห็นบ่คะ จะแผ่ได้ง่ายเลยค่ะ ค่ะเราก็จะขอดเกล็ดค่ะ เริ่มจากนี่ค่ะ เริ่มจากหางมาเลยค่ะ ที่ๆค่ะ จนเสียงดังแคกๆเลย หั่นมาเรื่อยๆค่ะ จนสุดตัวปลาได้ไฟนึงนี่แล้วค่ะกลับด้านค่ะกลับด้าน อีกค่ะหั่นค่อยๆหั่นเนาะค่ะเนาะเห็นบ่คะจะเสียงดังแคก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 โอ้ยนี่ค่ะบังได้เรียบร้อยแล้วค่ะเราก็มาเก็บไว้ที่น้ำแข็งค่ะ เพื่อจะให้เขารักษาความสดของเขาเนาะค่ะเนาะก็เฮ็ดตัวต่อไปเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะไปค่ะเอาปลาไปล้างค่ะเบิ่งแน่ค่ะตัวปลายังแข็งที่เก่าเลยค่ะเราใส่น้ำแข็งไว้จ้าไป สะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะเราก็จะเอาปลาไปแช่ไว้ในน้ำข้าวมากับน้ำเกลืออยู่30นาทีเนาะค่ะเนาะ ปลาเฮา10กิโลต่อเกลืออยู่10ทัพพีเนาะค่ะเนาะแต่ว่าถ้าปลา1กิโลก็ใส่เกลือ1ทัพพีนะคะ เอาไปที่น้ำข้าวมาค่ะ คนเกลือให้เข้ากันกับน้ำข้าวมาเฮาค่ะให้เป็นเกลือแตกละลายเนาะค่ะเนาะค่อยเอาปลามาแช่จ้ะ เกลือละลายแล้วค่ะเอาปลาลงไปค่ะหมักไว้อยู่30นาทีเนาะค่ะเนาะ ครบ30นาทีแล้วเอาปลาไปล้างจ้ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมน้ำค่ะ น้ำครึ่งลิตรจ้า เกลือ5ช้อนจ้า เอาปลาลงไปคลุกกับน้ำเกลือค่ะ ข้าว2กิโลกระเจี๊ยบ2กิโลแล้วก็ เกลือ5ช้อนค่ะ นวดจ้า นวดที่ตัวปลาจ้ะ เอาข้าวยัดไปที่ท้องปลานะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นวดค่ะนวด นวดไปเรื่อยๆค่ะ แซ่บเวอร์ที่สุดเลยค่ะ ปลาส้มไร้ก้าง